บทที่สี่พูดถึงเรื่องแต่งงาน เมื่อหวังอี้ป๋อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเดินออกมา แม่ของเซียวจ้านก็จัดโต๊ะอาหารเสร็จเช่นกัน ว้าว กลิ่นหอมมาก หอมมากเลยครับคุณป้า เขาเดินไปที่โต๊ะอาหารแล้วเอ่ยชมแม่ของเซียวจ้าน เด็กน้อยช่างเอาใจคนแก่จริงๆ ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยหรือไม่ต้องลองชิมก่อน แค่ได้กลิ่นหอมก็รู้แล้วว่าอาหารอร่อยครับ ในโรงแรมห้าดาวยังไม่หอมขนาดนี้ คุณเกลี้ยกล่อมป้าจนตัวลอยแล้ว ทำไมช่างพูด ผมพูดจริงๆนะครับ โอเค โอเค ป้าเชื่อ เซียวจ้านได้แต่ตกตะลึง นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นหวังอี้ป๋อชมคนอื่นที่ไม่ใช่เขา ใครจะเชื่อ คนอื่นนั้นคือแม่ของฉัน มันดูหลอกลวง หวังอี้ป๋อพูดถึงสองสามประโยคเท่านั้น แม่ของฉันดีใจขนาดนี้ได้ยังไง เขาเหมือนหมาป่าตัวร้ายที่หว่านล้อมเหยื่อ แต่แล้วเซียวจ้านก็ไม่รู้จะแทรกกลางบทสนทนานี้อย่างไร เมื่อนั่งลงบนโต๊ะอาหาร เซียวจ้านนั่งข้างๆหวังอี้ป๋อกระแอมออกมาสองครั้งเพื่อขัดจังหวะการสนทนานี้ หวังอี้ป๋อหยิบกาน้ำชาขึ้นมาเทให้เซียวจ้าน เกิดอะไรขึ้น ระคายคอหรือเปล่า เซียวจ้านกลอกตาและคิดว่า นายรู้อะไรจริงๆหรือเปล่า แม่ของฉันอยู่ที่นี่ นายยังกล้าทำแบบนี้ แต่แม่ของเซียวจ้านไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เธอคิดว่าเด็กคนนี้เอาใจใส่จริงๆ แม่พูดว่า ชื่ออี้ป๋อใช่ไหม ป้าแก่แล้ว หูไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าได้ยินชัดหรือเปล่า ครับ คุณป้า ผมชื่ออี้ป๋อ ป้าได้ยินจ้านจ้านพูดก่อนหน้านี้ว่านักแสดงนำซีรีส์เรื่องใหม่ที่เล่นคู่กันชื่ออี้ป๋อ ใช่คุณไหม ผมเองครับ เราเล่นซีรีส์ใหม่ด้วยกัน ดีเลย ป้าเป็นกังวลอยู่บ้าง เนื่องจากหน้าร้อนทำให้จ้านจ้านไม่ค่อยอยากอาหาร กลัวจะทานไม่ตรงเวลา แต่เขาบอกป้าว่าเพื่อนนักแสดงมักจะนำอาหารมาให้กินเสมอ เป็นคุณเหรอ แม่ของเซียวจ้านไม่ได้สอบถามอะไรเกี่ยวกับงานของลูกชายเธอมากนัก ประการแรกเธอไม่เข้าใจเกี่ยวกับงานประเภทนี้ ประการที่สองเธอกลัวว่าลูกชายของเธอจะยุ่งเกินไปและเพิ่มแรงกดดันให้เขา หวังอี้ป๋อเกาหัวด้วยความเขินอาย ครูเซียวมักจะนำผลไม้มาให้ผมกินเช่นกัน แล้วคุณอายุน้อยกว่าจ้านจ้านหรือเปล่า น้อยกว่าครับ แต่ไม่มาก แม่ครับ กินข้าวกัน เซียวจ้านทนฟังทั้งสองคนคุยกันต่อไม่ไหวจริงๆ เขาแค่อยากจะกินให้เสร็จเร็วๆ แล้วให้หวังอี้ป๋อกลับไป โอเค โอเค ดูฉันสิ ฉันแค่อยากคุยกับอี้ป๋อ อร่อยมากครับคุณป้า คำสรรเสริญออกมาราวกับปืนกลโดยไม่ซ้ำแม้แต่คำเดียว หากคุณชอบกิน ถ้าป้ามาปักกิ่งคราวหน้ามีโอกาสป้าจะทำให้คุณกินอีกครั้ง หวังอี้ป๋อพยักหน้าเหมือนคนโง่ ตั้งแต่หวังอี้ป๋อเข้ามา แม่ของเซียวจ้านก็เริ่มพูดภาษาถิ่นโดยไม่รู้ตัว เธอมีความสุขมากที่จ้านจ้านมีเพื่อนเช่นนี้ หล่อมาก อ่อนน้อมถ่อมตน สุภาพ ปากหวาน เขายังอยู่ในวัยที่สามารถพูดเรื่องแต่งงานได้ไหม น่าเสียดาย คงจะดีถ้าบ้านเรามีลูกสาว อย่าโทษแม่ของเซียวจ้านเลย ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ในวัยนี้ ย่อมมีความคิดทางด้านคู่ครองของบุตรหลานเป็นเรื่องปกติ หวังอี้ป๋อหยุดเคี้ยวอาหารชั่วขณะและมองไปที่เซียวจ้านด้วยความสับสน เซียวจ้านเข้าใจที่หวังอี้ป๋อแสดงออกแบบนั้น เซียวจ้านบอกว่า แม่ของฉันบอกว่านายผอมเกินไป กินให้มากๆ หวังอี้ป๋อเหลือบมองเซียวจ้าน เข้าใจความหมายที่เขาจะสื่อ และรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ด้านหนึ่ง หวังอี้ป๋อคิดว่าได้สร้างความประทับใจแล้ว หากจะตีเหล็กยังต้องตีตอนที่ร้อน ในทางกลับกันเขาก็กลัวว่าถ้าหากไม่หยุดเซียวจ้านจะโกรธจริงๆ นายไม่ได้มีธุระอะไรจะไปจัดการหรอ เสี่ยวจ้านพูด หวังอี้ป๋อบอกว่า อะไร เห็นไหม คุณป้าต้องการคุยกับผมอยู่ แม่ของเสี่ยวจ้านพูดว่า อี้ป๋อ ที่บ้านคุณมีพี่น้องกี่คน หวังอี้ป๋อตอบว่า ผมเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวครับ เช่นเดียวกับจ้านจ้านของเรา ป้ารู้สึกเสียใจที่จ้านจ้านไม่มีพี่น้อง แต่เมื่อเห็นคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีเช่นนี้ป้าก็มีความสุข หวังอี้ป๋อบอกว่า เรามีความสัมพันธ์ที่ดี เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก เสี่ยวจ้านพูดว่า แม่ครับ เป็นห่วงมากไปแล้ว โอเค ลูกโตแล้ว ยังมาอ้อนแม่แบบนี้อีก ไม่อายบ้างเหรอ แม่จะไม่พูดเรื่องนี้ ไม่พูดแล้ว หวังอี้ป๋อนั่งตัวตรงข้างๆเขา ภายนอกสงบนิ่ง แต่ในใจกลับปั่นป่วน อีกทั้งยังอดชื่นชมไม่ได้ น่ารักมาก พี่จ้านดูน่ารักจริงๆ หวังอี้ป๋อพลางคิด อี้ป๋อ คุณช่วยบอกป้าหน่อยได้ไหม ว่าซีรีส์เรื่องใหม่ของจ้านจ้านเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เซียวจ้านเงยหน้าขึ้นแล้วขัดจังหวะ แม่ ทำไมถามเขาแทนฉันล่ะ แม่ของเซียวจ้านยิ้ม โอเค ลูกบอกเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้สิ จ้านจ้าน เซียวจ้านนั่งตัวตรงแล้วพูดอย่างจริงจัง ตัวละครของเราเป็นลูกมาจากสองครอบครัวที่แตกต่างกัน ตัวละครของฉันพูดมาก และตัวละครของเขาพูดน้อยมาก แต่เราก็ทำมันได้ดีและกลายเป็นเพื่อนกันหลังจากนั้นก็ร่วมมือกันเพื่อสังหารปีศาจและช่วยเหลือคนทั่วไป จบประโยคที่เซียวจ้านพูดกับแม่แล้ว แม่ก็หันมาถามหวังอี้ป๋อว่า อี้ป๋อ บ้านเกิดของคุณอยู่ที่ไหน อี้ป๋อเต็มไปด้วยพลังที่จะตอบคำถามที่เตรียมมา บ้านเกิดของผมคือรั่วหยาง เหอหนานครับ รั่วหยางเป็นสถานที่ดีเยี่ยม อุดมไปด้วยดอกโบตั๋น เป็นดอกไม้ประจำชาติ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับคุณป้า เมื่อหวังอี้ป๋อได้ยินคำชมที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ เขาก็ก้มศีรษะแล้วหลับตาด้วยความเขินอาย ปลายหูของเขาแดงแล้วเปลี่ยนสี แม่ของเสี่ยวจ้านก็กล่าวว่า ท่าทางของคุณสง่างาม ยอดเยี่ยมมาก คงมีสาวๆมากมายชอบคุณใช่ไหม คุณมีแฟนหรือเปล่า ทันทีที่คำเหล่านี้ออกมา เสี่ยวจ้านก็ตัวสั่น และหวังอี้ป๋อก็สำลักอยู่ครู่หนึ่งแล้วไม่ได้ตอบคำถามนั้น อ๋อ ป้าเข้าใจแล้ว ด้วยสายอาชีพ ลืมมันไปเถอะ อย่าสนใจป้าเลย หวังอี้ป๋อเห็นการแสดงออกบนใบหน้าของแม่เซียวจ้านว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ และมองไปที่เซียวจ้านอย่างรู้สึกผิด จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและพยายามรักษารอยยิ้มให้ดีที่สุด คุณป้าเข้าข้างผมมากเกินไป แต่ผมไม่ใช่คนน่ารักขนาดนั้นครับ สาวๆคงไม่ชอบเท่าไหร่ คำพูดของเขายังคงสนุกสนาน แต่น้ำเสียงของเขาไม่มีความสุขเหมือนเดิมอีกต่อไป ในขณะนี้หวังอี้ป๋อรู้สึกเพียงว่ามีก้อนหินที่หนักถ่วงอยู่ในใจ แล้วพลางคิดว่า ผมจะบอกกับผู้หญิงที่อ่อนโยนคนนี้ได้อย่างไร ว่าลูกชายของเธอเป็นคนรักของผม ไม่ว่าจะถามพี่จ้านเรื่องนางเอกเมื่อกี้ หรือถามเรื่องแฟนตอนนี้ ทั้งหมดนี้อาจแสดงความในใจของแม่ที่มีเพียงแต่การจับคู่ชายหญิงเท่านั้น แม่ของเซียวจ้านจับความเศร้าในใจของหวังอี้ป๋อและเข้าใจว่าเขาไม่มีความมั่นใจที่จะมีความรักหรือเริ่มต้นยังไง แม่เอ่ยว่า อี้ป๋อ ไม่ต้องคิดมาก คุณอายุยังน้อย ป้าชอบคุณมาก ถ้าหากเปรียบกับรุ่นสาวๆ สาวๆก็ต้องคิดแบบนี้ ถ้าหากว่าป้ามีลูกสาวจะต้องขอคุณมาเป็นลูกเขย เสี่ยวจ้านเอ่ยขึ้นมาว่า แม่ แม่อย่าหลงตัวเองเกินไป อย่าพูดว่าไม่มีผู้หญิงในครอบครัว หากถึงมี เขาอาจจะไม่ชอบครอบครัวเราก็ได้ เรื่องที่เสี่ยวจ้านพูดทำให้หวังอี้ป๋อกลับมาคิดอีกครั้ง เสี่ยวจ้านมองหน้าแม่ของเขาและรบกวนให้เธอช่วยไปหยิบเครื่องดื่มสองขวดจากตู้เย็น หลังจากนั้นที่แม่เสี่ยวจ้านเดินออกไป เสี่ยวจ้านเอ่ยว่า เกิดอะไรขึ้น นายกินอาหารที่แม่ทำมากไป จนตอนนี้จุกพูดไม่ออกหรอ หวังอี้ป๋อไม่มีอารมณ์จะล้อเล่นและส่ายหัวเล็กน้อย แม่ของพี่ชอบให้ผู้ชายคู่กับผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมชาติ เธออาจจะไม่ได้เตรียมใจเพื่อรับอย่างอื่น เสี่ยวจ้านบอกว่า ไร้สาระ เสี่ยวจ้านเอามือมาทาบที่หน้าอกของตัวเอง แล้วถามกลับไปว่า ถ้าหากเป็นแม่ของนาย เธอก็อยากได้ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้แบบไหน คิดว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ปฏิกิริยาแรกของคนเป็นแม่ก็อย่างนี้ไม่ใช่หรอ หวังอี้ป๋อตอบว่า แต่ผมเป็นผู้ชาย ใบหน้าของหวังอี้ป๋อเศร้าและมีน้ำตาคลออยู่ราวกับใจจะขาด เซียวจ้านเข้าใจดีต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดังนั้นเขาจึงแอบแตะที่ปลายนิ้วของหวังอี้ป๋อบนโซฟา แล้วพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่ได้ยินสองคน ใช่ แม่ของฉันชอบให้ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน แม่ของฉันชอบนายหรือไม่ เป็นสิ่งที่เราสองคนต้องอธิบายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่าเพิ่งคิดมากไป เวลาเท่านั้น คุณป้าจะชอบผมหรือเปล่า นายไม่เห็นหรอ ฉันคิดว่าแม่ชอบนายมาก แน่นอนว่านี่คือความจริง ความจริงที่ว่านายเป็นแค่เพื่อนของฉัน เซียวจ้านไม่กล้าพูดสถานะอื่นมากกว่านี้ เขาได้แต่กลืนคำพูดพวกนั้นลงไป แสงในตาของหวังอี้ป๋อกลับสดใสขึ้นอีกครั้ง เขายิ้มและตอบรับพร้อมเอ่ยว่า โอ้ ผมคิดว่าคุณป้าชอบผมเหมือนกัน จากนั้นหวังอี้ป๋อก็วิ่งตามแม่ของเซียวจ้านเข้าไปที่ห้องครัว คุณป้าครับ ผมเข้าใจแล้ว เซียวจ้านมองดูด้านหลังผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า หายใจอย่างหนัก มันยาก ยากจริงๆ ไม่รู้ว่าอะไรยากกว่ากัน ระหว่างความสัมพันธ์กับความเข้าใจของหวังอี้ป๋อ โปรดใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปนะคะ ทั้งหมดคือการเรียบเรียงแปลและขัดเกลาแต่งเติมเพื่อเพิ่มอรรถรส ไม่ถือเป็นจริง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ